MG4 D กับแคมเปญ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง SomYing Channel นะคะ วันนี้นะคะน้องหญิงจะพาทุกคนมาชม รีวิวรถยนต์ MG สี่ นะคะ เป็นรถไฟฟ้าที่ฮอตฮิตมากที่สุดสำหรับตอนนี้นะคะ ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท และคันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกรับส่วนลดไปเต็มๆเลยค่ะ มูลค่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะ รถคันนี้เลยเหลือสุดที่ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ลูกค้ายังไว้วางใจให้น้องหญิงเนี่ยแต่งรถออกมาสวยๆหล่อๆแบบนี้กันเลยค่ะ เดี๋ยวจะมีอะไรกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าเนี่ยให้น้องหญิงติดตั้งเป็นชุดแต่งเพิ่มเติมนะคะ เลือกเป็นชุดแต่ง LUMGA ห้า ชิ้นนั่นเองค่ะสำหรับชุดแต่ง LUMGA นะคะ ด้านหน้าชุดสเกิร์ตของเขาค่ะ จะเป็นชุดสเกิร์ตที่ขึ้นรูปเป็นสีเงานะคะ ซึ่งเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ สีขาวตัดด้วยสีดำเงาด้านหน้านะคะ แล้วก็แบ่ง layer เป็นสีขาวแล้วก็ด้านล่างนะคะ เอ่อชั้นสุดท้ายเนี่ยจะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของตัว LUMGA ของเขานะคะ อันนี้เป็นรุ่น D จะไม่มีกล้องรอบคันนะคะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ daytime running light แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกเอ่ออยู่ที่โคมไฟหน้านั่นเองค่ะสำหรับรุ่นท็อปจะมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะคะ ไปค่ะเดี๋ยวดู เอ่อชุดแต่งด้านข้างของตัว LUMGA กันบ้างค่ะ สำหรับรุ่น D คันนี้นะคะล้อแม็กเป็นล้อแม็กอลอยนะคะ พร้อมกับฝาครอบแล้วก็มาพร้อมกับยาง Continental ค่ะ สเปคยางอยู่ที่ สองหนึ่งห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด นั่นเองค่ะ แล้วก็มีฝาครอบสี two-tone แบบนี้ให้นะคะสำหรับชุดแต่ง LUMGA เนี่ยเขาก็จะเป็นของ Amortis นะคะ ก็ก็จะติดสติกเกอร์ของ Amortis มาให้ด้วย และของรุ่น D ค่ะกระจกมองข้างจะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยค่ะ และรถคันนี้นะคะ คุณลูกค้าหรือคุณอินทัศน์เนี่ยให้น้องหญิงติดฟิล์มนะคะของ Lamina อี วี เอส Blue นั่นเองค่ะ ฟิล์มนะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกฟิล์มได้เลือกยี่ห้อแล้วก็เลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มเองได้เลยค่ะสำหรับบานหน้านะคะ คุณอินทัศน์เลือกเป็นบานหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็รอบคันเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ และ ด้านบนนะคะหลังคาค่ะ คันนี้เนี่ยมองผิวเผินจะเหมือนรุ่นท็อปเลยใช่ไหมล่ะ คันนี้นะคะ ลูกค้าให้น้องหญิงเนี่ย wrap หลังคาดำให้นะคะ เพิ่มเติมนะคะ คันนี้จะเป็นหลังคาดำสีดำเงาแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็น้องหญิงติดกันสาดคิ้วกันสาดสีบานให้แบบนี้นะคะ และสำหรับชุดสเกิร์ตด้านข้างของตัว LUMGA ค่ะ ก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดด้วย สีเทานะคะ สีเทาด้านๆแบบนี้นะคะสำหรับด้านข้างชุดแต่ง LUMGA เข้ากับตัวแถบข้างประตูของตัว MG สี่ ของเราที่มาจากโรงงานแบบนี้เลยค่ะ เป็นตัวกันกระแทกตรงข้างประตูของเขานั่นเองนะคะ มาค่ะเดี๋ยวดูด้านหลังกันต่อค่ะ คันนี้นะคะก็จะแต่งในสไตล์มินิมอลลูกค้าเรียกว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นสไตล์แบบแพนด้าที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ สีขาวตัดดำนั่นเองค่ะสำหรับชุดสเกิร์ต LUMGA มีตัวสปอยเลอร์หลังมาให้แบบนี้นะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็เว้นไฟเบรกที่สามไว้ห้อย อันนี้เป็น ชุดแต่งของ LUMGA ให้ด้วยนะคะ คล้ายๆกับของแท้เลยดูผิวเผินเนาะแล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นเอ่อตูดไฟท้ายลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนเนาะลูกค้าขอแค่เน้นใช้งานใช้งานได้จริงนั่นเองค่ะ แล้วชิ้นสุดท้ายนะคะจะเป็น เอ่อสเกิร์ตด้านหลังนะคะ ที่เป็นของ LUMGA ที่จะเป็นขึ้นรูปชิ้นงานอันใหญ่แบบนี้นะคะ สีดำเงาแล้วก็ตัดด้วยสีเทาด้านแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ด้านล่างนี้ก็จะตกแต่งเป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ ความปลอดภัยด้านหลังก็ยังคงมีเป็นเซ็นเซอร์ด้านหลัง สี่ จุดให้แบบนี้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ลูกค้าเนี่ยสั่งให้น้องหญิงติดตั้งเป็นกล้องมองหลังเพิ่มเติมนั่นเองค่ะ นี่เลย เป็นกล้องมองหลังที่ตรงรุ่นนะคะ แล้วก็มีเส้นกะระยะให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวน้องหญิงไปพาไปดูหน้าจอที่แสดงผลกล้องเอ่อมองหลังหรือกล้องถอยหลัง เอ่อตัวนี้กันค่ะที่ลูกค้าให้น้องหญิงติดตั้งเพิ่มเติม สำหรับภายในของ MG สี่ D นะคะ จะเป็นภายในโทนสีดำเหมือนทุกๆคลิปที่น้องหญิงเคยรีวิวเลยค่ะ เป็นเบาะหนังผสมผ้านะคะ ฝั่งคนขับเนี่ยก็จะสามารถปรับไฟฟ้าได้ทั้งหมด หก ทิศทางนะคะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยดีไซน์ใหม่แบบนี้นะคะ แล้วก็หน้าจอคนขับเป็นหน้าจอดิจิตอลแสดงผลดิจิตอลแบบนี้นะคะ ส่วนจอกลางค่ะ เป็นจอแสดงผลขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วแบบนี้นะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้ค่ะ และรถคันนี้นะคะที่ลูกค้าให้น้องหญิงติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ จะเป็นในส่วนของกล้องมองหลังหรือว่ากล้องถอยค่ะน้องหญิงใส่เกียร์ถอยหลังให้ดูนะคะ โอเค นี่ค่ะ อันนี้เป็นกล้องถอยนะคะ หรือกล้องมองหลังที่น้องหญิงติด เอ่อที่ลูกค้าน้องหญิงติดตั้งเพิ่มนะคะ จะมีเส้นกะระยะให้ด้วยแล้วก็นี่เลยค่ะ หมุนตามวงเลี้ยวพวงมาลัยของเราด้วยนะคะ เส้นตรงนี้ โอเค อันนี้รถคันนี้นะคะ ลูกค้าให้น้องหญิงแต่งและเน้นใช้งาน แล้วก็ไว้วางใจให้น้องหญิงเนี่ย ติดชุดแต่งหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนะคะ จากออกจากโชว์รูมให้เลยค่ะ ลูกค้านะคะ มีความไว้วางใจแล้วก็อ๋อน้องหญิงเนี่ยมีผู้เชี่ยวชาญในการติดตั้งกล้อง แล้วก็อ๋อชุดแต่งต่างๆ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยค่ะ มั่นใจได้เลยค่ะ ถ้าออกรถกับน้องหญิงเนี่ยติดตั้งกับช่างผู้ชำนาญแน่นอนค่ะ สำหรับด้านหลังของรถยนต์ MG สี่ D นะคะ ก็เหมือนทุกๆคลิปเลยค่ะ ภายในเป็นโทนสีดำเป็นเบาะหนังผสมผ้าแบบนี้นะคะ และเบาะด้านหลังเนี่ยสามารถปรับพับได้ หกสิบ สี่สิบ ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ จะพับครึ่งส่วนหนึ่งหรือจะนั่งฝั่งหนึ่งหรือจะพับทั้งหมดก็ได้นะคะ แล้วก็ สิ่งอำนวยความสะดวกด้านหลังค่ะ ก็ยังคงมีเป็น ยู เอส บี ด้านหลังให้หนึ่งตำแหน่งนะคะ แล้วก็ พรมปูพื้นที่น้องหญิงติดตั้งให้ แล้วก็มีผ้ายางกระดุมด้านบนพรมแบบนี้ให้นะคะ แล้วก็เบาะด้านหลังค่ะยังสามารถติดตั้ง ไอโซฟิก ได้สองตำแหน่งนะคะ หรือคาร์ซีทได้สองตำแหน่งนั่นเองค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวมาดูห้องผู้โดยสารตอนหลังเออห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันค่ะ สำหรับห้องเก็บสัมภาระตอนหลังนะคะ ด้านหลังนะคะเอ่อก็จะกว้างแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าคันนี้เนี่ยสำหรับลูกค้าที่รับแคมเปญ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท หรือว่าส่วนลดไปเต็มๆเนี่ยจะไม่มีในส่วนของตัว Home Charger ไปให้นะคะน้องหญิงก็จะมีในส่วนของสายชาร์จฉุกเฉินสายชาร์จฉุกเฉินหรือสายชาร์จ Emergency ไปให้นั่นเองค่ะ แล้วก็ฟรีเป็นตัวถาดปูท้ายด้านหลังให้นะคะ แบบนี้ค่ะ ด้านล่างก็จะเป็นชุดปะลมยางนะคะ แล้วก็อ๋อเขาเรียกอะไร ที่เติมลมยางที่ปะลมยางให้แบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้ถ้าไม่ใช้งานสามารถถอดเก็บได้ค่ะสำหรับที่บังสัมภาระด้านหลังนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูแคมเปญกันหน้ารถค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวรถยนต์ MG สี่ คันนี้รุ่น D ของคุณอินทัศน์นะคะสำหรับของคุณอินทัศน์เนี่ยจัดแคมเปญเป็นส่วนลด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะ เป็นส่วนลดเพียวๆเลย แล้วคุณอินทัศน์เนี่ยก็ซื้อชุดแต่งในราคาพิเศษกับน้องหญิงนะคะ แล้วก็ให้น้องหญิงเนี่ยดูเป็นเอ่อแรปหลังคาดำเพิ่มเติมให้ แล้วก็ราคาพิเศษในของกล้องมองหลังให้สำหรับลูกค้าที่ท่านใดที่กำลังมองหา MG สี่ D ในราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วอยากแต่งชุดแต่งแบบนี้หรือเอ่อดูของคุณอินทัศน์เป็นต้นแบบเนี่ยก็สามารถติดต่อทักหาน้องหญิงได้เลยค่ะ และแคมเปญสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถยนต์ MG สี่ รุ่น D อยู่นะคะ ให้ไปเลยค่ะ ส่วนลด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท หรือจะนำส่วนลด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท มาเป็นส่วนลดเงินดาวน์ก็สามารถทำได้ค่ะ ฟรีไปเลยค่ะ สายชาร์จฉุกเฉินหรือสายชาร์จ Emergency นะคะ พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่งและของแถมมาตรฐานค่ะ หรือลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาชุดแต่งรอบคัน หรือว่าของแถมจัดเต็มเนี่ยก็สามารถทำได้นะคะ ในราคาส่วนลด หนึ่งแสน บาท ราคารถเนี่ยจะเหลืออยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็มีของแถมจัดเต็มชุดแต่งประตูท้ายหรือว่าสปอยเลอร์เนี่ยสามารถติดต่อทักหาน้องหญิงได้ทำเสนอราคาให้ได้นะคะ อยากได้แคมเปญแบบไหนตามใจลูกค้าเลยค่ะ ลูกค้าสามารถทักหาน้องหญิงหรือว่า inbox ตามที่อยู่ขึ้นข้างล่างให้นี่เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อหาน้องหญิงได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องหญิงขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าน้องหญิงจะพารถรุ่นไหนมารีวิวสีไหนมารีวิวฝากทุกคนติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องหญิงด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ คิดถึง MG อย่าลืมคิดถึงน้องหญิงนะคะ